Hello everyone, today I'm going to talk about the five English words that are often mispronounced. สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับ 5 คำศัพท์ในภาษาอังกฤษที่เรานั้นนะครับมักจะออกเสียงผิดกัน The first one is salmon ไม่ใช่ cement นะครับ เราต้องออกเสียงว่า salmon. The next one is margarine เอ๊ะ ทำไมออกเสียงว่ามาการีน ทำไมรู้สึกว่าไม่คุ้นเลย ใช่เลยครับ ปกติเราจะออกเสียงว่ามาการีน แต่ที่จริงเราต้องออกเสียงว่ามาการีนนั่นเอง The next one is error ไม่ใช่ error นะครับ เราต้องออกเสียงว่า error. The next one is mayonnaise เอ้ย ไม่ใช่นะครับ ปกติเราจะออกว่า mayonnaise แต่ที่จริงคือ mayonnaise. And the last one is ทุกคนอ่านคำนี้ว่าอะไรกันครับ ใช่คำว่า หรือเปล่าเอ่ย ที่จริงนะครับเราต้องออกเสียงว่า key <laughs> อย่าออกเสียงแบบนั้นนะครับ เราต้องอ่านว่า key. Thanks for watching. Goodbye. บ๊ายบายนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่